สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง มาช่วงบ่ายๆครับวันนี้ภารกิจเยอะมากครับวันนี้ ไปไล่หมองอยู่ครับ อ้าวอันนี้น้ำ น้ำแตกครับน้ำแตกน้ำมาจากไหนนี่ มันดูดน้ำมาว่าเออ ถอดท่อทิ้งไว้มั้งครับ หดหญ้าบ่ นี่ครับทั้งนี้เพิ่นก็เริ่มถมดิน ถมดินเอ่อทำคอกปศุสัตว์ครับถมสาครับ ถมดินทำสระแล้วครับอ้อถมดิน สระแล้วครับจะทำคอกปศุสัตว์ครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ต้อง ย้ายคอกปศุสัตว์นี่ครับออกไปครับก็ต้องจัดแลนด์สเคปกันใหม่นะครับเนาะ ค่อยๆดูค่อยรับชมครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ รถไถมาพร้อมแล้วครับ ไม่มีสภาพสระเรืออยู่แล้วครับตอนนี้ที่ดูด้วยสายตาครับ ส่วนที่บ้านศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องครับก็นี่ครับ ห้องน้ำครับ ภารกิจเร่งด่วนครับห้องน้ำ ห้องน้ำสองห้องครับ นี่ครับพี่น้อง ขอบคุณครับ คุณครับ คุณครับ อืม พูด ผสมปูนที่คานครับพี่น้องครับที่คาน คาน ที่คานจะเสร็จแล้วครับ <coughs> ห้องน้ำสองห้องครับ ห้องน้ำสองห้องตรงนี้ เทเสร็จแล้วก็ปรับดิน วางท่อครับใส่ท่อน้ำทิ้งน้ำดีเข้ามาครับ นี่ครับที่ข้าน <laughs> คนอย่างบักหลายเลยครับพี่น้องเอ้ย ไปสิลุกทุนมาเฮ้ยนี่พี่น้องเอ้ยคนหลายเหลือ <coughs> นี่ครับ ช่างมันก็ผสมปูนครับ ให้ข้างครับช่วงนี้ บ้านน้องก็ <coughs> สวยงามเหมือนเดิมครับ นี่ครับพี่น้องครับว่าบรรยากาศครับแต่ว่าหนาวหนาวครับพี่น้องยามนี้ยังหนาวเลยครับ ลมพัด ไปเป็นปฐมสาครับวันนั้นเราเห็นสระ ตอนนี้สภาพสระเป็นยังไงเนาะ รถไถก็ไถ เบิ่งสภาพสระล่าสุดครับ ไม่มีสระแล้วครับตอนนี้ สระบะมี่เนี่ยครับพี่น้องถมไปหมดแล้วครับตอนนี้ สระอย่างนี้ครับก็หายไปหมดแล้วครับตอนนี้ครับ มันก็ ลงดินเกียร์ ปรับพื้นที่ให้เรียบครับตรงนี้ ส่วนบ้านน้องกับประมาณนี้ครับผม ปาด ครับตรงสระนี้เป็นดินหมดเลยครับแน่นไปหมดเลยครับ เรียบไปหมดเลยครับตอนนี้ ไถวิ่งอย่างเร็วเลยครับ ทางผลผลงานก็เทปูนครับ ผสมปูนครับ ที่คานครับ คานห้องน้ำครับ เป้าหมายคือ สิบสอง ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ กว่าๆครับผม แต่ว่าคนงานต่างหยุดสามมื้อนะครับ ประมาณช่วงปีใหม่น่าจะสามวันเป็นอย่างต่ำนะครับ เพิ่นก็ไปใส่เงินคือกันครับพี่น้องครับ เขาหาเงินเขาได้ใช้เงินครับ เฮาก็บ่ว่ากันนะครับ นี่ครับ ผลงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับ เมื่องานนี้เสร็จก็เดี๋ยวคนก็จะน้อยลงครับ เพราะว่าเขาต้องแยกกระจายไปทำอย่างอื่นเหมือนกันครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ สนใจสร้างบ้านโทร ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับผม หรือติดตามเราทาง Facebook ครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ หรือว่าในช่อง TikTok ก็ได้ครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม ใน YouTube ที่ท่านชมอยู่ตอนนี้ก็คือชื่อศรีสะเกษสร้างบ้านเหมือนกันนะครับผม เข้ามาเบิ่งครับ ให้กำลังใจทีมงานสร้างบ้านศรีสะเกษครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านก็ได้เลยครับ และมีหน้างานอีกหลายแบบหลายสไตล์หลายสไตล์หลายทรงครับ ที่ตั้งใจนี่นะครับพี่น้องครับ เข้ามาให้กำลังใจเราได้ครับผม คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ